รู้ไหมครับว่ากระเป๋า Seasonal เนี่ยเขาผลิตมาเพื่อใคร บอกได้เลยนะครับว่าผลิตมาแล้วจิ๋วๆอย่างนี้นะครับขายดีมากๆ จริงๆเนี่ยแบรนด์เขานะครับนอกจากจะมีกระเป๋าที่ขายดีเป็นรุ่นคลาสสิกแล้วเนี่ยเขายังต้องผลิตสินค้าพวกนี้ออกมาเพื่ออะไรครับเพื่อรักษาฐานลูกค้าของเขานะครับจะได้มีกระเป๋าใหม่ๆออกมาเพิ่มยอดขายนั่นเอง โดยที่ลูกค้ากลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มบนๆของแบรนด์ครับโดยที่มีรุ่นกระเป๋าคลาสสิกเนี่ยเยอะมากๆแล้วแล้วก็เบื่อไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนก็เลยต้องมีรุ่นพวกนี้ออกมาครับเพื่อเติมเต็มรูปลักษณ์แล้วก็ความต้องการของลูกค้าระดับบนนั่นเอง โดยที่รู้ๆกันนะครับว่ากระเป๋าพวกนี้เนี่ยผลิตมาแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็จะหายไปและซีซั่นหน้าเนี่ยก็จะมีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงของแบรนด์เนี่ยก็จะหาซื้อสินค้าที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเอามาสะพายก่อนเพื่อให้ตัวเองเป็นผู้นำเทรนด์นั่นเองครับอย่างที่รู้ๆกันดีนะครับว่ากระเป๋าพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่กระเป๋าที่ใช้งานจริง แต่ว่ามีผลทางความรู้สึก แล้วก็เป็นการเก็บสะสมนั่นเองครับและก็กระเป๋าพวกนี้นะครับลูกค้าทุกคนเนี่ยก็จะบอกเลยว่าฉันไม่ได้อยากจะขายต่อฉันซื้อมาเพื่อเก็บเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากได้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าควรจะซื้อเก็บไว้ครับเพราะว่าหมดแล้วหมดเลย
Wow.
แล้วก็หามือสองเนี่ยยากมากๆ เพราะว่าลูกค้าระดับบนเนี่ยเขาไม่ค่อยขายกันครับหรือว่าคนที่ซื้อกระเป๋า Seasonal แบบนี้เนี่ยคิดยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยมันสวยจริง หรือว่าเราแค่อยากเป็นผู้นำเทรนด์สนใจคลิปดีๆแบบนี้ติดตามช่อง Doctor.Brandname ได้เลยครับ